อย่าพรากนก จากฟ้า อย่าพรากปลา จากน้ำ อย่าให้ใจของสองเรานี้ต้องพรากจากกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหม ให้เราคู่กันตลอดไป
มากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ครับผมก็ขอฝากเพลงพรากรักนะครับผมจากละครเรื่องคู่พระคู่นางครับก็สามารถฟังเพลงได้นะครับพรากรักทุกช่องทาง on streaming นะครับผมแล้วก็เพลงครับประกอบละครจากละครเรื่องคู่พระคู่นางนะครับผมติดตามละครได้ด้วยสองทุ่มครึ่งครับทุกวันพุธพฤหัสทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ชั่นปกติมาเยอะแล้วก็เลยอยากฟังเป็นเวอร์ชันลิเก
โอ้โห ไม่ได้ลิเก
ท้าทายมากลูกกรุง
อย่าพรากนก จากฟ้า อย่าพรากปลาจากน้ำ อย่าให้ใจสองอย่าให้ใจสองเราต้องพรากจากกัน ขอให้เธอคู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนี้เริ่มไปเพลงแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยาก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  ฟังคำฉัน ได้ไหม อย่าพรากนก จากฟ้า อย่าพรากปลา จากน้ำอย่าให้ใจของสองเรานี้ต้องพรากจากกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหม ให้เราคู่กันตลอดไป รู้ว่านานแค่ไหน ตลอดชีวิตฉันมันจะนานแค่ไหน จนวันสุดท้ายฉันนั้นจะอยู่จะเคียงข้างเธอ ให้เธอเป็นเจ้าของ อย่าพรากดาวจากฟ้าอย่าเด็ดดอกไม้ ไปจากดิน อย่าให้ใจของสองเรานี้สิ้นชาติขาดกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหม ให้เราคู่กันตลอดไป